อ่า เรียบร้อย อ่ะ โอเคครับ บันทึกเสียงเรียบร้อย วันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ เห็นภาพไหมเห็นภาพไหม เห็นไหมอ่านสิ
In garden.
อ่า ถูกต้องครับ โอเค ถูกต้อง In the garden
In the garden.
ในสวน Garden Garden แปลว่าสวน
ในสวน
คนทำสวนเขาเรียกว่าอะไรครับ บอกพระอาจารย์ดิ
ชาวนา
ภาษาอังกฤษ คนสวนน่ะ คนทำสวนภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไร
อ่า garden
ไม่ใช
กา
่
gardener
Gardener ว่าดิ Gardener เติมเติม
Gardener
er เข้ามาข้างหลัง Garden แล้วเติม er เข้ามาเป็น Gardener ว่าดิ Gardener
Gardener
Gardener แปลว่าอะไรครับ Gardener ครับ
เดี๋ยวเอ่อแปลว่าชาวสวน
ชาวสวน ชาวสวน เดี๋ยวไปอาจารย์ใส่แว่นก่อนแป๊บเดียว ใส่แว่นก่อนนะ โอเค ใส่เรียบร้อย อ่ะ ชาวสวนภาษาอังกฤษคือ gardener gardener gardener
Gardener
gardener
Gardener
ครับ gardener แต่อ่านได้สองแบบนะ อ่านได้สองแบบ แบบที่หนึ่งอ่านว่า gardener gardener ชาวสวน
Gardener
ใช่ อีก อีกวิธีที่สอง อ่านคำแรกและอ่านพยางค์แรกและพยางค์สุดท้าย gardener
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 gardener gardener
Gardener
gardener
Gardener
gardener
Gardener
gardener gardener แปลว่าชาวสวนเหมือนกัน อ่านได้สองแบบ ถ้าเราไปเจอฝรั่งบางคนบางคนอาจจะบอกว่า ฉันเป็นชาวสวน I am gardener I am gardener ชาวสวน แต่
I am gardener.
gardener ฉันเป็นชาวสวน แต่ฝรั่งบางคนเขาอาจจะไม่อ่านอย่างนั้น เขาอาจจะอ่านย่อๆครับ มีใช้ครับ เขาอ่านพยางค์แรกและพยางค์สุดท้าย เขาอ่านว่า I am gardener I am gardener
ที่เป็นว่า gardener ใช่ไหม
I am gardener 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 gardener
Gardener
gardener
Gardener
gardener gardener
Gardener
yeah gardener แปลว่าชาวสวนเหมือนกัน เขียนเหมือนกัน แต่อ่านได้สองแบบจำไว้นะ ถ้าเราไปเจอฝรั่งบางคนอาจจะอ่านว่า gardener ได้ gardener ได้ครับคำเดียวกันอ่านได้สองอย่าง
Gardener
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 Gardener.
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 โอเคครับจำไว้มันอ่านได้สองอย่างนะ โอเคครับ เอาต่อ in the garden.
In the garden. In the garden.
ใน
ในสวนในสวน
ในสวน
ใน garden ในสวน
ในสวนนี่เราเวลาเราไปทำสวนใช่ไหม เราก็ต้องรู้คำศัพท์เกี่ยวกับสวนนะ มีต้นไม้ต้นอะไร ผักผลไม้แล้วก็มีเครื่องมือที่เราจะใช้ในสวนนี่เราต้องรู้นะครับ โอเคปะอ้าวคำแรกครับที่เขาอ่านในหนังสือเนี่ย บางคำมันไม่ถูกนะ พระอาจารย์ไม่ได้อ่านตามนี้นะ เข้าใจไหม พระอาจารย์จะเอา
เก้า
เอาจะเอาตามที่ที่ฝรั่งสอนพระอาจารย์มา
เก้า
โอเคปะแบบเนี้ยนี่เขาอ่านเป็นสระอาไม่ใช่ครับ เขาอ่านเป็นสระแอครับนะ grass
เด็ก
สระแอ
เด็ก
รอรอเรือกับ grass
แรก
grass สระแอ grass grass grass
Grass.
สระแอ grass
Grass.
grass
Grass.
grass หญ้า
Grass.
yes flower
Flower.
flower flower ดอกไม้ flower for fun for fun flower
Flower.
flower มีลอลิงกัม flower
Flower.
flower
Flower.
ดอกไม้ leaf
Leaf.
leaf leaf แปลว่าใบไม้
Leaf. Leaf.
tree
Leaf.
tree tree แปลว่าต้นไม้ tree ต้นไม้ ต้นไม้นะ
Leaf.
ถ้าเป็นลำต้นเขาเรียกว่า stem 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 แปลว่าลำต้น แต่ถ้า tree นี้ทั้งต้นเลย ทั้งต้นนะ leaf เป็นใบ tree เป็นทั้งต้น ถ้าเฉพาะลำต้นเราเรียกว่า stem stem ไม่มีในนี้ไม่มีในคำศัพท์นี่นะ
Seven.
tree
Three.
tree ต้นไม้ ต่อไป bush bush
Butch.
ออกชอช้างตามหลังด้วย bush bush bush
Butch.
bush พุ่มไม้
Butch.
พุ่มไม้ก็หมายถึงต้นไม้บางชนิดมันมันไม่ต้นไม่ใหญ่ครับ มันเป็นพุ่มๆนะใช่ไหมครับ เป็นพุ่ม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 มันต้นไม่สูงอ่ะเขาเรียกว่า bush พุ่มไม้ bush
Butch.
bush Flower pot. Flower pot กระถางดอกไม้
Flower.
กระถางที่เราไปซื้อน่ะเป็นดินน่ะ อาจจะเป็นกระถางกระถางดินเผาหรืออาจจะเป็นกระถางพลาสติกนะเราเรียกว่า flower pot. Flower pot.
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 Pot pot เฉยๆแปลว่าอะไรครับ pot เฉยๆแปลว่าอะไรครับ P O T อ่ะแปลว่าอะไรครับ pot แปลว่าอะไร
Pot.
Pot แปลว่าหม้อหม้อหุงข้าวนะหม้อทำกับข้าวนะหม้อในห้องครัวนะ
More.
pot แปลว่าหม้อในที่นี้มาใช้กับต้นไม้ใช้กับสวนไม่เรียกว่าหม้อเราเรียกว่ากระถาง flower pot.
Flower pot.
Flower pot.
Flower pot.
กระถางดอกไม้ Soil Soil แปลว่าดินครับ soil ดิน
Soil.
ถ้าซอยบ้านใหม่เขียนยังไงครับ ถ้าซอยบ้านใหม่ ซอยบ้านใหม่เขียนยังไง S O I ต้องเขียนตัวใหญ่นะ ซอยบ้านเราน่ะ ซอยถนนน่ะ ซอยถนนเนี่ย ถ้าเราจะเขียนนะ ต้องเขียน S ตัวใหญ่ S O I ซอย เช่น ซอยแปดสิบห้าอย่างเงี้ย ก็ซอย ซอยแปดสิบห้านะ S O I แล้วก็แปดสิบห้า แต่ซอยในที่นี้มันมี L ด้วย มันมี L ด้วย แปลว่าดินครับ ซอย ซอย ซอย
Soil.
ซอย ดินครับ เราปลูกต้นไม้เราต้องรู้ว่าดินมันดีหรือไม่ดีนะครับ เราต้องมีวิธีแก้นะ มีวิธีแก้ จะใส่ปุ๋ย จะใส่ปุ๋ยคอก ใส่ปุ๋ยเม็ด หรือจะรดน้ำ เราต้องรู้จากธรรมชาติของดินนะครับนะ ซอย ซอยดิน
Soil.
Rake Rake
Red.
Rake Rake
Red.
Rake แปลว่าคลาด คลาดก็คือ มันไม่กับมือเสือน่ะ มือน่ะ เอาไว้กวาดใบไม้นะ อาจจะทำด้วยเหล็ก หรืออาจจะทำด้วยไม้ไผ่นะ คลาดเรียกว่าคลาด บ้านเราเรียกมือเสือ มือเสือเอาไว้กวาดใบไม้นะ Rake Rake Rake
Red. Red.
Yes. Bucket.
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 Bucket ก็คือถังน้ำ ถังน้ำพลาสติกนะครับ บ้านเราก็ชอบใช้สีเหลืองนะ นี่ก็เป็นสีแดงนะ Bucket คือถังน้ำ ถังพลาสติกนะ Bucket Bucket
Bucket.
ถังน้ำ Ladder
Ladder.
Ladder
Ladder.
Ladder บันไดครับ เป็นบันไดที่เคลื่อนที่ยกไปมาได้ เราจะมาซ่อมนู่นซ่อมนี่แล้วก็ยกบันไดมา หรือเราจะตัดกิ่งไม้เรายกบันไดมานะ เป็นบันไดเคลื่อนที่แล้วเรียกว่า ladder ladder
Ladder.
Ladder
Ladder.
ถ้าเป็นบันไดที่อยู่กับที่ เช่นบันไดบ้านเราบันไดปูนอ่ะ แบบที่วัดมีบันไดสลงสลา อันนั้นเรียกว่า stair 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 นี่เป็นบันได เป็นบันไดอยู่กับที่ที่เราเดินขึ้นเดินลงเรียนอ่ะ ยกไปมาไม่ได้ เป็นบันไดอยู่กับที่ เราเรียกว่า stair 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 เดินขึ้นไปข้างบน upstair เดินลงไปข้างล่าง downstair downstair เดินลงไปข้างล่าง
Upstairs. Downstairs.
เนี่ยอันนี้
Downstairs.
ladder
Downstairs.
ladder ladder เป็นบันไดเคลื่อนที่ครับ ยกไปยกมาได้นะ ladder ladder ladder
Ladder.
เนี่ย axe axe
S.
axe
S.
axe ขวาน
S.
ขวาน axe ออกเสียงตัวโซโซ่ด้วยตามหลัง ออกเสียงโซโซ่ตามหลัง axe axe
S.
axe axe
S.
ขวาน Grass shear grass shear
Grass shear.
กรรไกรตัดหญ้าครับกรรไกรมือแบบนี้ครับเจ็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 บเอานะกรรไกรตัดมือตัดหญ้าด้วยมืออย่างนี้นะครับเราเรียกว่า grass shear grass
Shear.
shear grass shear กรรไกรตัดหญ้า
Grass shear.
หญ้า Garden fork garden fork
Garden fork.
ส้อมพรวนดินครับ เป็นส้อมที่ใช้ในสวนเราแบบนี้ครับ เหมือนกับส้อมที่เรากินข้าวเลยมันใหญ่กว่านะ เราเรียกว่า garden fork garden fork อ่า
Garden fork.
wheelbarrow
Wheelbarrow.
wheelbarrow ครับ รถเข็นรู้จักรถเข็นไหม ในสวนเรามีรถเข็นเอาไว้ขนเอาไว้ขนดิน เอาไว้ขนของนะ อาจจะมีล้อเดียว หรืออาจจะมีสามล้อครับ ต่างกันยังไงครับสามล้อกับล้อเดียวต่างยังไงครับ ถ้าเป็นล้อเดียวนี่ มันไปได้เร็วครับ แต่มันหนักเรา เราต้องยกปุ๊บแล้ววิ่งเลยครับ ดันไปเลยครับ ครับ ไปได้เร็วแต่หนักเรา ถ้าเป็นสามล้อ ไปช้า แต่ไม่หนักเราเข้าใจไหมครับนะล้อรถเข็นอย่างเงี้ย ไว้เข็นของในสวน เข็นขนดินขนอะไร หรือในงานก่อสร้างครับ รถเข็นแบบนี้เราเรียกว่า wheelbarrow Wheelbarrow
Wheelbarrow.
Wheelbarrow Wheelbarrow
Wheelbarrow.
Wheelbarrow Wheelbarrow
Wheelbarrow.
Wheelbarrow
Wheelbarrow.
อ่ารถเข็น ต่อไป watering pot.
Watering pot.
Watering pot แปลว่าบัวรดน้ำอ่าบัว pot แปลว่าหม้อ แต่ในที่นี้พอมาเติม watering เข้าไป water มาจากคำว่า water นะเติม ing watering pot บัวรดน้ำนะต่อไป pruning shear pruning shear
Pruning shear.
มีรอกำ pruning shear
Pruning shear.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 
โอเคครับแปลกรรไกรติดกิ่งไม้ครับนะโอเคเนาะจะต่างกับข้างบนข้างบนนี่ใช้มือแต่ตัวนี้มันจะมันเล็กๆข้างบนมันตัดหญ้าอันนี้ตัดกิ่งไม้แต่ไว้แต่งกิ่งไม้นะโอเคครับอ่ะอ่านรอบใหม่ครับ In the garden.
In the garden.
Grass.
Grass.
Flower.
Flower.
Leaf.
Leaf.
Tree.
Tree.
Bush.
Bush.
Flower pot.
Flower pot.
Soil.
Soil.
Rake.
Rake.
Bucket.
Bucket.
Ladder.
Ladder.
Axe.
Axe.
Grass shear.
Grass shear.
Garden fork.
Garden fork.
Wheelbarrow.
Wheelbarrow.
Watering pot.
Watering pot.
Pruning shear.
Pruning shear.
เอาอีกรอบหนึ่ง In the garden.
In the garden.
Grass.
Grass.
Flower.
Flower.
Leaf.
Leaf.
Tree.
Tree.
Bush.
Bush.
Flower pot.
Flower pot.
Soil.
Soul.
Rake.
Ray.
Bucket.
Bucket.
Ladder.
Ladder.
Axe.
X.
Grass shear.
Grass
Garden fork.
Garden fork.
Wheelbarrow.
Wheelbarrow.
Watering pot.
Watering pot.
Pruning shear.
Pulling sheep.
โอเค อ้าว ถามและตอบพระอาจารย์นะ ตอบได้ก็จะหยุดนะ อ้าว ใบไม้ภาษาอังกฤษว่าใบไม้ครับ
ใบไม้
อ่า ใบไม้ ใบไม้ ง่ายสุดและเรียนตั้งแต่อนุบาลนะ อะไรครับ
Leaf.
Leaf Leaf
Leaf.
ต้นไม้
Tree.
Tree บันไดเคลื่อนที่ได้
เอ่อ Ladder.
Ladder Ladder
Ladder.
ถังน้ำ คุ คู่ถัง คู่ถัง Bucket.
Bucket.
Bucket. Bucket
Bucket.
Bucket Bucket ไม่เอา
Bucket.
ไม่เอาตามนั้น Bucket.
Bucket.
ขวาน
ขวา Axe.
Axe Axe.
Axe.
หญ้า
Grass.
Grass สระเอรอรอเรือกำ
Grass.
Grass Grass ดอกไม้
Flower.
Flower ดิน
Soil.
Soil พุ่มไม้
Book.
Bush.
Bush.
คลาด
หืม
คลาด คลาดกวาดใบไม้ คลาด
คลาด
Yes คลาด
คลาดคืออะไรอะ
คลาดแล้วต้องพาไปทำสวนแล้วมั้งถึงจะรู้เนี่ยเล็บเสือน่ะ มือเสือไว้กวาดใบไม้น่ะ
อ๋อ ส้มพับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ Rake อยู่ข้างบนแถวสองข้างบน
เหรอ
แถวสอง Rake คลาด
เลข
Rake อ่ารถเข็น
เอ่อ Wheelbarrow.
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 Wheelbarrow, wheel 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 wheelbarrow.
Wheel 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 wheelbarrow.
ฝักรดน้ำ ฝักรดน้ำ บัวรดน้ำ
Water import.
Watering pot. โอเค
Watering pot.
โอเคเนาะวันนี้พอแค่นี้เนาะ
ครับ
เออเดี๋ยวจังหน่อยจะเอาวิดีโอขึ้น YouTube แล้วลิงก์ไปให้ที่ ไลน์ ไปฟังซ้ำนะ
ขอบคุณครับคุณคร
ครับ โอเคครับโอเคครับ
ู
โอเคครับ